ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นางมณีพันธ์จิตเย็น ผู้ช่วยพนักงานสถิติ ร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมเอมออนแกรนเอ สวนป่ารีสอร์ท อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายจำเริญแหวนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจิรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นผู้บรรยายสรุปแอปพลิเคชันแผนที่สถานการณ์ร่วม ณ ห้องศรีพัชรินทร์ สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง อาคารศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายกิติสัตย์ซื่อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ และในเวลาเดียวกัน นางวิลาวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมประชุมออนไลน์ เพื่อการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามแผนงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายเอกพงษ์ ริมเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุม จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา นางวิลาวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ นายสถาพร ผู้พันเจริญสุข ข้าราชการบำนาญ ณ วัดป่ารุ่งอรุณ ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โดยมีนายปิยะ ปิดนาถ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นายพงษ์ศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอีสานใต้ จังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายจำเริญแหวนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดพิธีครั้งนี้